สวัสดีครับทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชะมะแอร์ ชาแนลนะครับผม มาชมวันนี้ก็ เจ้ผึ้งจะผัดพริกหยวกนะครับผมผัดพริกหยวกใส่หมูนะครับผม มาชมขั้นตอนการทำได้เลยนะครับทุกท่านนะครับผม นะครับผมเจียวกระเทียมนะครับผมก็หมูลงแล้วนะครับผม นี่ก็ผัดพริกหยวกนะครับทุกท่านนะครับผม ชมกันทำได้เลยนะครับผม นะครับผม หมูลงแล้วนะครับผมเจียวกระเทียมแล้วก็หมูลงนะครับผม ตามขั้นตอนนะครับผมผัดพริกหยวกสไตล์ เจ้ผึ้งนะครับผม นี่นะครับผม ซื้อหมูซื้อมาทำเองนะครับผมได้ทานเยอะนะครับผมทำชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับผม นี่นะครับ เป็นก้อนนะครับทุกท่านนะครับผม เป็นก้อนนะครับผม นี่ก็หยอดน้ำไปหน่อยนึงนะครับผม หยอดน้ำไปหน่อยนึงนะครับผม ว่าจะได้มีน้ำนะครับทุกท่านนะครับผม นะครับ ดูวิธีทำได้เลยนะครับทุกท่านนะครับผมที่จะทำทานเองนะครับผม อุปกรณ์มานะครับได้ทานเยอะนะครับผม เยอะแล้วก็อร่อยด้วยนะครับผม ถ้าใครทำไม่เป็นก็ดูแล้วก็ทำตามได้เลยนะครับผม ลองทำดูนะครับทุกท่านนะครับผมลองทำดูนะครับผม ลองทำดูนะครับผม ต้องผัดหมูให้สุกก่อนนะครับทุกท่านนะครับผมผัดหมูให้สุกก่อนนะครับผม ก็ปรุงนะครับผมผัดหมูให้สุกก่อนนะครับผม หมูไม่พอนะครับผมต้องเพิ่มหมูอีกนะครับผม น้ำปลาครับทุกท่านนะครับผมใส่น้ำปลานะครับผม ตามด้วยน้ำมันหอย นี่นะครับผมตามด้วยน้ำมันหอยนะครับผม ก็ซอสครับผม ก็น้ำตาลนะครับทุกท่านนะครับผม ก็ชูรสนะครับผม ทำกินเองอร่อยๆนะครับไปทานเยอะนะครับผม เชิญมารับชมรับ ฟังกันได้เลยนะครับผม ทำไม่นานครับทำไม่นานนะครับผม ถ้ามีเวลาก็ทำทานเองได้เลยนะครับทำมีเวลานะครับผม ทำทานเองได้เลยนะครับผมแค่นี้ก็ทำการชิมนะครับผม ขาดอะไรมั่งนะครับผม ทำการชิมนะครับผม ซอสนะครับผม ซีอิ๊วนะครับผมซีอิ๊ว ซอสนะครับซีอิ๊วนะครับผมเหยาะลงไปหน่อยหนึ่งครับผมให้ มีสีสันเข้มข้นนะครับผม นะครับ กลิ่นหอมแล้วนะครับทุกท่านนะครับผมกลิ่นหอมแล้วนะครับผม แล้วก็ เติมน้ำลงไปนะครับเพราะว่าจะได้ราดข้าวด้วยนะครับผม ข้าวสวยนะครับผม ข้าวสวยอร่อยๆนะครับ พริกลงไปนะครับผม พริกลงไปนะครับผมนี่ครับผม ใส่พริกนะครับผมพริกหยวกนะครับผมพริกหยวกนะครับผม ใส่พริกหยวกก่อนนะครับทุกท่านนะครับผม นี่ครับผม สีสันก็น่าทานแล้วนะครับทุกท่านนะครับผม นี่ใส่ยังไม่ครบนะครับผม หอมหัวใหญ่นะครับผมหอมหัวใหญ่นะครับผม ตามด้วยหอมหัวใหญ่นะครับผม ตามด้วยหอมหัวใหญ่นะครับผม นี่นะครับ อันนี้ก็คือเมนู หมูผัดพริกหยวกนะครับผม โอ้หอมแล้วครับผมหอมแล้วนะครับผมใส่หอมหัวใหญ่ลงไปหอมแล้วนะครับผม ขาดน้ำตาลครับขาดน้ำตาลนะครับผม เมนูทำง่ายๆครับทำง่ายๆครับหมูผัดพริกหยวกนะครับผม ทำง่ายๆนะครับผม น้ำไม่พอครับผมเหยาะลงไปหน่อยหนึ่งนะครับผม ชอบราดข้าวนะครับน้ำนะครับผม น้ำผัดหมูพริกหยวกราดข้าวอร่อยอร่อยนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้แล้วนะครับผมใกล้จะเสร็จแล้วนะครับทุกท่านนะครับผม นี่นะครับผม เพื่อนๆใดท่านใดที่เข้ามาชมก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่มากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง ChamaAir ชาแนลนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับทุกท่านนะครับผม คลิปดีๆมีประโยชน์นะครับทุกท่านนะครับผม เพื่อนๆที่ทำไม่เป็นนะครับมาดูคลิปนี้แล้วก็ทำตามได้เลยนะครับผม ทำตามขั้นตอนได้เลยนะครับ เวลาข้าวสวยร้อนๆนะครับผมทานข้าวแล้วก็ กินแล้วก็ไปทำงานนะครับผม นี่นะครับผมก่อนไปทำงานต้องกินข้าวรองท้องนะครับผม กองทัพต้องเดินโดยท้องนะครับผม ท้องอิ่มก็มีพลังงาน มีแรงทำงานนะครับผม ได้ทานเยอะด้วยนะครับทุกท่านนะครับผม ทำทานเองนะครับผมนี่ครับผม ใช้เวลาไม่นานนะครับผม10 กว่านาทีนะครับผม10 กว่านาทีนะครับผม10 กว่านาทีนะครับผมถ้าทำ ทานเองนะครับผม นี่ก็ลงท้ายด้วยต้นหอมนะครับผมต้นหอมนะครับผม นี่ก็เป็นอันเสร็จนะครับผมต้นหอมลงแล้วก็เสร็จนะครับผมทุกท่านนะครับผม นี่นะครับผม เมนูอร่อยๆนะครับทุกท่านนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับผมทุกท่านนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะมะแอร์ ชาแนล ด้วยนะครับ ครับผม ขอบพระคุณมากๆครับผม ทานเมนูอร่อยนะครับผมทำทานเองนะครับผม นี่นะครับ หมูพริกหยวกฝีมือเจ้ผึ้งเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับผม เสร็จแล้วนะครับผม ได้แล้วนะครับผมตักใส่ถ้วยแล้วนะครับทุกท่านนะครับผม นี่นะครับ โอ้โหสีสันน่าทานมากๆครับทุกท่านนะครับผม กลิ่นหอมเลยนะครับผมตอนนี้กลิ่นหอมแล้วนะครับผม ท้องก็หิวแล้วด้วยนะครับทุกท่านนะครับผม ท้องก็หิวแล้วด้วยนะครับผม นี่ราดข้าวนะครับผมโอ้ได้ถ้วยใหญ่ๆเลยนะครับผม คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับไปแล้วนะครับทุกท่านบ๊ายบายครับผม